ท็อปฮิตสะเทือนวงการอีสาน สิบ อันดับหมอลำฝ่ายชาย ผู้ติดตาม เฟซบุ๊ก สูงสุด ใครครองใจแฟนลำทั้งประเทศ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน นี่คือรายการข่าวบันเทิงอีสาน จากช่องข่าวสาวสีเมืองเลย วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดกระแสความนิยมของศิลปินหมอลำฝ่ายชาย ที่มาแรงที่สุดในโลกโซเชียล โดยอ้างอิงข้อมูลจากแฟนเพจอีสานหมอลำ ซึ่งได้ทำการสำรวจยอดผู้ติดตามบน เฟซบุ๊ก สะท้อนพลังศรัทธาและฐานแฟนคลับของหมอลำยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง ไปเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ต้าวหยอง ผู้ติดตาม หนึ่งจุดเจ็ด แสนคน ต้าวหยอง ศิลปินหมอลำรุ่นใหม่ที่โดดเด่นด้วยสไตล์การแสดงสนุกสนาน เข้าถึงง่าย เป็นกันเองกับแฟนคลับ แม้จะไม่ได้อยู่ในกระแสหลักแบบสายซิ่งเต็มตัว แต่ความจริงใจและการทำคอนเทนต์สม่ำเสมอ ทำให้ชื่อของต้าวหยอง ค่อยๆเติบโตในใจแฟนหมอลำทั่วประเทศ ปัจจุบันสังกัดหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ อันดับที่ เก้า อาร์ต อรรถชัย ผู้ติดตาม สองจุดสี่ แสนคน อาร์ต อรรถชัย หมอลำเสียงดีที่มีเอกลักษณ์ด้านการถ่ายทอดอารมณ์ ทั้งบทเพลงช้า เพลงเศร้า และเพลงให้กำลังใจ เส้นทางของเขาเต็มไปด้วยการพัฒนาฝีมือ จนได้รับการยอมรับจากแฟนเพลง ในฐานะหมอลำคุณภาพอีกหนึ่งคนของวงการ ปัจจุบันสังกัดหมอลำใจเกินร้อย อันดับที่ แปด ไดมอนด์ฤทธิไกร ผู้ติดตาม สองจุดห้า แสนคน ไดมอนด์ฤทธิไกร ศิลปินหมอลำรุ่นใหม่ไฟแรง ที่ผสมผสานความเป็นหมอลำเข้ากับสไตล์ร่วมสมัย บุคลิกมั่นใจ และภาพลักษณ์สดใหม่ ทำให้เขาเป็นขวัญใจแฟนลำวัยรุ่น และมียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันสังกัดหมอลำเสียงอีสาน อันดับที่ เจ็ด วิเชียร โตเกียวมิวสิก ผู้ติดตาม สองจุดห้า แสนคน วิเชียร โตเกียวมิวสิก หมอลำมากประสบการณ์ ผู้เป็นกำลังสำคัญของวงโตเกียวมิวสิก จุดเด่นคือเสียงร้องหนักแน่น และการแสดงที่มีมาตรฐาน ยืนระยะในวงการได้อย่างมั่นคง จนแฟนหมอลำให้การติดตามอย่างเหนียวแน่น ปัจจุบันสังกัดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก อันดับที่ หก เด่นชัยวงศ์สามารถ ผู้ติดตาม สองจุดเก้า แสนคน เด่นชัย วงศ์สามารถ ศิลปินหมอลำที่เติบโตจากเวทีพื้นบ้าน สู่เวทีใหญ่ระดับประเทศ ด้วยความขยัน อดทน และการรักษาคุณภาพการแสดงอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เขามีฐานแฟนคลับที่มั่นคง และได้รับความเคารพจากคนในวงการ อันดับที่ ห้า เหลิมไขใจเกินร้อย ผู้ติดตาม สามจุดสอง แสนคน เหลิมไขใจเกินร้อย ชื่อที่สะท้อนถึงความทุ่มเท และหัวใจที่เกินร้อยจริงๆ เขาคือหมอลำที่เน้นความจริงใจ ทั้งบนเวทีและนอกเวที การทำงานอย่างไม่หยุดยั้งทำให้แฟนเพลงรู้สึกผูกพัน และพร้อมสนับสนุนเขาในทุกเส้นทาง ปัจจุบันสังกัดหมอลำใจเกินร้อย อันดับที่ สี่ อภินนันน้อย ดาวเหนือ ผู้ติดตาม สี่จุดสี่ แสนคน อภินนันน้อยดาวเหนือ หมอลำที่โดดเด่นทั้งเสียงร้อง และการวางตัวที่สุภาพอ่อนน้อม เขาเป็นศิลปินที่ค่อยๆ สร้างชื่อจากเวทีเล็กสู่เวทีใหญ่ จนกลายเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของแฟนหมอลำทั่วภาคอีสาน ปัจจุบันผู้บริหารวงหมอลำ อภินนันน้อยดาวเหนือ อันดับที่ สาม นกพงศกร ผู้ติดตาม แปดแสนคน นกพงศกร ศิลปินหมอลำชื่อดังที่มีผลงานเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ด้วยน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ และการแสดงที่เข้าถึงอารมณ์คนดู เขาคือหนึ่งในศิลปินที่สามารถเชื่อมโยงหมอลำเข้ากับคนทุกวัยได้อย่างลงตัว ปัจจุบันผู้บริหารหมอลำเสียงวิหก อันดับที่ สอง บอยศิริชัย ผู้ติดตาม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน บอยศิริชัย ผู้บริหารและศิลปินสำคัญแห่งวงหมอลำใจเกินร้อย ชายผู้เป็นทั้งผู้นำและแรงบันดาลใจของคนในวงการ ด้วยวิสัยทัศน์ ความเป็นมืออาชีพ และความจริงใจกับทีมงานทำให้ชื่อของบอยศิริชัย ได้รับการยอมรับทั้งบนเวทีและในโลกโซเชียล ปัจจุบันผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อย อันดับที่ หนึ่ง เอ อนุชา ผู้ติดตาม สองจุดสอง ล้านคน แชมป์อันดับหนึ่ง เอ อนุชา หนุ่นหมอลำซิ่งขวัญใจมหาชน ผู้ครองใจแฟนเพลงทั่วประเทศ ด้วยพลังการแสดง สไตล์สนุกเข้าถึงง่าย และการสื่อสารกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิด เขาคือภาพสะท้อนของหมอลำยุคใหม่ ที่สามารถก้าวข้ามเวที สู่โลกดิจิทัลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปัจจุบันผู้บริหารหมอลำ ทั้งหมดนี้คือ สิบ อันดับหมอลำฝ่ายชาย ที่มียอดติดตามบน เฟซบุ๊ก สูงที่สุด สะท้อนให้เห็นว่า หมอลำไม่ใช่แค่ศิลปะพื้นบ้าน แต่คือพลังวัฒนธรรมที่ยังคงเติบโตและมีชีวิต แฟนหมอลำทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจอีสานหมอลำ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสาร ความเคลื่อนไหวของวงการหมอลำอีสานบ้านเฮา ขอบคุณข้อมูลจากเพจอีสานหมอลำ จบข่าวจากช่องข่าวสาวสีเมืองเลย